ทุกคนเราอายุ7 ขวบแล้วเราขอแม่ว่าจะมาเจาะหู
ไม่กลัวเจ็บเหรอกลัวเจ็บเปล่า
ไม่กลัว การเจาะหูครั้งนี้เราเลือกวางใจที่ร้าน nooyoo เซ็นทรัลปิ่นเกล้าชั้น 2 ค่ะ คลิปนี้ no spon นะคะทุกคน เพราะวีเห็นดีจึงบอกต่อค่ะ แอบกลัวเจ็บค่ะแต่ตรงนี้ให้ความรู้สึกผ่อนคลายที่เห็นอยู่นี่พี่เขากำลัง mark ตำแหน่งเจาะหูให้เราอยู่ค่ะพี่เขามือเบามากเลยรู้เลยแหละว่ามืออาชีพ
คุณลูกค้าเช็คตำแหน่งให้น้องนะคะ ดูด้านหน้าก็ได้ค่ะ สองข้างเลย
มันก็อย่างนี้แหละลูกมันฉีดยาปึ๊กเดียว เก่งมาก
เจ็บอยู่
เหมือนฉีดยาปะ
ก็น้องเมื่อกี้ก็เป็นอย่างนี้แหละ
กับฉีดยาไหนเจ็บกว่า เออ
น้องคนเมื่อกี้
อันนี้ก็ฉีด
เดี๋ยวใส่โลชั่นให้นะคะ ใส่โลชั่น ใส่โลชั่น ตัวนี้เป็นโลชั่นของทางร้าน แนะนำให้ใช้เช็ดหลังอาบน้ำเช้าเย็นทุกวันแบบนี้นะคะ หยดใส่ cotton bud ก่อน ลูกค้าดันขึ้นนิดนึงให้เขามีช่องว่าง ทาด้านหน้าด้านหลังรอบๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวดูแลแผลหลังเจาะโดยเฉพาะ แล้วก็ช่วยฆ่าเชื้ออ่อนๆนะคะ แนะนำให้เช็ดนะคะ รอบๆแบบนี้ได้เลย ตัวแป้นด้านหลังคืออยู่ในล็อกแล้วนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกดหรือว่าดันเข้าอีก เดี๋ยวเขาจะบีบแผลน้อง เดี๋ยวแผลแห้งช้านะ ตัวโลชั่นมีขายแยกอยู่ที่แพ็คละ190แนะนำให้ใช้นะคะ
นี่
สวย
It's no good why คุณคิด
เอาไหมโลชั่นเอาโลชั่นมาด้วยก็ได้ค่ะ
โอ้
ระหว่างเจาะหูกับฉีดยาจากที่รู้สึกมาตะกี้
ว่าเจาะหูมากกว่าเจาะหูเจ็บกว่า
ปาว่าเจาะหูมันไม่เจ็บ
หนูว่าเจ็บ
มันแค่กึกเดียว
เพราะเพื่อนเจาะ3 คนคนผู้หญิง แล้วพอเพิ่มหนูมาก็เป็น4สวยชอบ